อ่านี่ครับ พระวรวิหารแก้วนะครับผม ที่วัดท่าซุงนะครับ โหสวยมาก วัดเขาสวยมากนะครับผม เขาเรียกวิหารแก้วนะครับ ข้างในจะทำไปด้วยมีทำด้วยแก้วทั้งนั้นนะครับผม อ่า นี่นะครับผมวิหารแก้วนะครับ ซึ่งเขาทำได้สวยมากนะครับผม นี่นะครับ สวยครับสวย สวยมากก็จะทำไปด้วยแก้วนะครับผม
มานั่งทางนี้ที่เด็กๆ ถ่ายได้ไหมกวางตรงเนี้ย
ตอนนี้ก็จะไปที่ปราสาททองนะครับผม สวยมากนะครับ บอกได้เลยว่าสวยจริงครับผม นี่เราก็จะขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับผม ข้างบนนะครับพอชั้นสองชั้นสามนะครับ ก็จะเป็นกระจกนะครับผม เป็นกระจก สะท้อนเข้าหากันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม เฮ้ยเด็กๆเขา อา มากันยังอ่ะ รออยู่ วัดสวยมากครับ ข้างบนมีเอด้วย เย็นเจี๊ยบเลย ไป ฮะ ไอ้วา ไอ้วาไปไหน ไป
นี่ขึ้นบนเป็นห้องแอร์เหรอ
ใช่
สูงมาก
นี่นะครับผม สำหรับตอนที่ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม จะเป็นกระจกนะครับ
มันมีทางขึ้นไปอีก
ตอนนี้กำลังปรึกษากันอยู่นะครับ จะไปต่อชั้นสามนะครับผม คนที่มาท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะครับ อันนี้สำหรับนี้จะเป็น เรียกโบสถ์กระจกมั้ง ไม่แน่ใจนะครับ ก็จะเป็นกระจกสะท้อนไงครับ เย็นเจี๊ยบไหม
วันนี้วันนี้ยิ่งสวย
ก็จะมีพระทุกช่องนะครับผม แบบนี้นะครับ นี่นะครับ สวยมากวัดของเขานะครับผม มีทางขึ้นไปชั้นสามแล้วครับผม อันนี้กำลังเหนื่อยอยู่เนาะ นี่นะครับสำหรับชั้นสามนะครับที่ขึ้นมา เอาหอบเลยเหมือนกัน
เป็นแบบที่เก็บพระ
เจ๊มาขึ้นมาด้วยอ่ะ นี่ภาษากระจกนะครับ
จะค่อยๆถ่ายอย่าไปถ่าย
ขึ้นชมชั้นสองชั้นสามรับบัตรคิวได้ที่จุดประชาสัมพันธ์ได้เลยนะคะ รับแล้วขึ้นได้เลยค่ะ ชั้นสองจะมีห้องมหัศจรรย์นะคะ ขึ้นบันไดไปแล้วเลี้ยวขวาเดินตรงสุดทางเดินได้เลยค่ะ ทางขึ้นชั้นสามนะคะเจอพรมสีแดงเลี้ยวซ้ายได้เลยค่ะ
จ้าเอ๋
นี่หอบเลย
มึงพาพี่ปูขึ้นมาถึงนี้ไหม
ไม่ถึง
ไม่เหนื่อยใช่ไหมก่อน ไม่ไหว
เอานั่งก่อนเลย นี่นะครับเป็น โบสถ์หรือปราสาทแก้วนะครับผม อันนี้ข้างนอกนะครับ นี่คือข้างในนะครับผม คนก็หลั่งไหลกันขึ้นมาเยอะนะครับ เพราะความสวยนะครับผม สวยจริง ไป เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกที่นะครับ
จะลงทางลัดนะจ๊ะ
อ่ะไป
ป้าหลานชวนชิมจ้าสวยๆนะจ๊ะ
เห็นหมดอ่ะ
นี่ ถ่ายเข้าไปเลยไม่เห็นนะ
เห็นหมดเนี่ย อันนี้เดินที่กระจกก็เห็นแล้วออกมา สำหรับวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปที่ปราสาท แก้วอีกนะครับมันจะมีอีกที่หนึ่งเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำหรับตอนนี้นะครับไปต่อกันเลยครับผมที่ปราสาทอะไรนะปราสาทแก้วนะ ก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้นั่งรถอยู่นะจ๊ะ ก็จะสั่นๆเครื่องๆหน่อย ร้อนมาก อากาศ
อากาศไม่เป็นใจ
อากาศไม่เป็นใจใช่ปะ
น่าใช่ว่าน่ะน่ะสวยมาก ปราสาทแก้ว อันนี้ปราสาททองคำ ปราสาททองคำสวย สวยมาก สวยจริงนะ
สวยจริง
ไม่เคยได้มาดูอะ
สวยปะ
สวย
เนี่ยที่มาเดินเล่นกระเบื้องที่ไหนนั่นน่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันเลยนะครับ
โอ้ โอ้จงรู้ว่ารัก อุ้ยอยากแก้วโคตรสวยเลยเนี่ย เต็มเลยอ่ะ โบสถ์อ่ะ
เสื้อตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
สวย
ไป ลุย มาแล้วนะครับตอนนี้ โบสถ์วิหารนะครับที่เป็นกระจกนะครับผม ตอนนี้เด็กๆก็ได้ขึ้นไปกันเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับผม สวยมาก คิม มีเศษแบงค์ห้าสิบป่ะเอามานี่ก่อน ฮะ สวยนะครับผม ภายในสวยมาก ว้า มีเศษมาเปล่า มีเศษมาป่ะ แบงค์ทำแบงค์ยี่สิบมาก่อน ยกมือท่วมหัวให้หมดเลย นี่นะครับ เป็นกระจกนะครับผมแกะได้สวยมากเลย
ตอนนี้เหลือห้าสิบห้าแล้วนะ
เหลือห้าสิบห้านะ
หกสิบห้าหรือสี่สิบห้าดิ เออจริงเลย เหลือห้าสิบห้ามึง
ใช่ไหม อ้าวยกมือท่วมหัว
จะขโมยตังค์
อ่าถูกไปแล้วก็ไปใส่ตู้ ใส่ตู้นะ นี่ตู้นี้น่ะ เออ ทำบุญร่วมกันนะครับผม จะเป็นเครื่องกระจกทั้งนั้นเลยนะครับผม ที่เห็นอยู่นะจุดตรงนี้นะครับ นี่คือพระองค์ใหญ่นะครับ พระพุทธชินราชองค์ใหญ่นะครับผม ใช่ปะเนาะ ชุดแก้วพระนิพพานนะครับ อันนี้เป็นชุดแก้วพระนิพพานนะครับ ของทุกอย่างก็จะทำด้วยแก้วนะครับ
เย็นมาก เย็นมากอ่ะเย็นหัวมากเลยพี่
อ่าเย็นมาก จะทำด้วยแก้วทั้งหมดนะครับทุกชิ้นและทุกอันนะครับผม ก็จะไม่กว้างเท่าไหร่นะครับแต่ความสวยมากมายเลย นี่นะครับ ไป
อย่างนี้แหละ
มา โอเคนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ